พันธ์โดยคณะครูโรงเรียนนารีนุกูล เพื่อแสดงมุทิตาจิตคารวะให้กับคุณครูที่เกษียณอายุราชการในปี 2555 ณ บัดนี้
The first performance we are going to see is by the teachers from the Art and Performance Arts Department, the Myanmar Dance.
การแสดงจากประเทศพม่า โดยคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ
Now let's watch the Singapore dance by the teachers from the Guidance Group.
การแสดงจากประเทศสิงคโปร์โดยคณะครูกลุ่มงานแนะแนว
The next performance is the Brunei Darussalam dance by the teachers from the Physical Education Department.
การแสดงจากประเทศบรูไน โดยคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา
The third performance by the teachers from the Thai department is the Cambodian dance.
การแสดงจากประเทศกัมพูชา โดยคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
กลุ่มสาระภาษาไทยนะคะหนึ่งชายสองหญิงค่ะ จะพร้อมกันบ้างไม่พร้อมกันบ้างไม่เป็นไรนะคะไม่มีผิดมีถูกค่ะคืนนี้ คุณครูเฉลยสุขนะคะ อาจารย์ประจำคุณครูสมศรีอุทัยพันธ์และคุณครูกมลพันธ์เหล่าจำปานะคะ เป็นคุณครูล้วนๆนะคะ ไม่มีที่อื่นมาเจือปนค่ะ นี่เรียกว่าท่าเต้ยค่ะ ใช้เวลาฝึกซ้อมเป็นเวลา ครึ่งปีนะคะครึ่งปี
And now, the teachers
จบแล้วค่ะ ภาษาไทยค่ะ
Vietnam Philippine dance.
การแสดงจากประเทศฟิลิปปินส์ โดยคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
ฟิลิปปินส์ พิธีกรกำลังดูว่าใครเป็นใครอยู่นะคะนี่สวยผิดปกติ ชุดแดงนะคะหัวหน้าหมวดคุณครูสุทินพรหมจันทร์ค่ะ ตรงกลางคุณครูบุษบาด้ามพรหม ริมสุดคุณครูหนูเพียรนะคะตุโปร่ง ด้านหลังริมสุดคุณครูเบญจวรรณแก้วถาวรพ่อคนไทยจำได้นะคะน้องกุ้งนะคะเนี่ย แล้วก็ด้านหลังนะคะคุณครูต้อมนะคะ หุ่นมาตรฐานที่สุดนะคะคุณครูต้อมนะคะสวยมาก ค่ะฟิลิปปินส์นะคะ1 ใน 10อาเซียนของเรานะคะ
The Mathematics Department proudly presents the Vietnam dance.
การแสดงจากประเทศเวียดนาม โดยคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์เวียดนามค่ะเวียดนาม ถ้ารู้สึกมาในอารมณ์ขยับด้วยก็ได้นะคะผู้ชม คนแรกนะคะคุณครูสมควรนะคะ สมควรนี่ชุดส้มนะคะ ต่อไปใครน้องเกด คนกลางที่สวยน้องธนัญญาหงอินนะคะสีฟ้าค่ะ น้องจิตรดาบุญรงค์ น้องดวงใจชูชื่นนะคะชุดเขียวนี่ ชุดประจำชาติคือชุดอ่าวค่ะอ่าวใหญ่นะคะ Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi,
The next performance is Malaysian dance by teachers from the Student Activities Management Department.
น้องมาใหม่หรือเปล่าคะวันนี้
การแสดงจากประเทศมาเลเซีย โดยคณะครูกลุ่มกิจการนักเรียน
ขอดูชัดๆนะคะเป็นใคร อ๋อคุณครูละไมลำพานะคะสวยมากพี่สหายจำได้ไหมเนี่ย แล้วก็ น้องโอนะคะน้องโอ ส่งประกวดโดยเราวิการโรงเรียนนะคะส่งเข้าประกวดค่ะ การฝึกซ้อมนะคะเราใช้เวลาว่างนะคะซ้อมไม่ได้หนีคาบสอนไปซ้อมนะคะ โอ้สุดยอดเลย ค่ะมาเลเซียค่ะ
Next, the teachers from the library group are going to perform the Indonesian dance.
การแสดงจากประเทศอินโดนีเซีย โดยคณะครูกลุ่มงานห้องสมุด
ห้องสมุด ต้องดูดีๆนะน้องเกดใครเป็นใครเพราะว่าสวมชฎาด้วย ที่แน่ๆเลยนะคะน้องอิ๋วนะคะคุณครูจะลงจิตลงรักนะคะ ด้านซ้ายมือของเวทีนะคะ อีก ท่านหนึ่งนะคะเป็นน้องมาใหม่ เดี๋ยวกำลังหาชื่อน้องนะ น้องรัตนาเพียรชนะนะคะขอบคุณอาจารย์แมวนะคะที่มาให้ข้อมูลพิธีกร นาลีครูย้ายมาใหม่เยอะค่ะ จำกันไม่ได้เท่าไหร่นะคะ ค่ะประเทศอินโดนีเซียนะคะซึ่งสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนนารีนุกูลจะไปศึกษาดูงานนะคะที่อินโดนีเซียค่ะ ช่วงเดือนมกราคมนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ
The next performance we are going to see is the Lao dance by teachers from the Work Education and Technology Department.
การแสดงจากประเทศลาว โดยคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ด้านวิชาชีพและเทคโนโลยี
ว่าเป็นไผมวนเหมือนประเทศลาวกันแล้วกันนะ คนแรกนะคะน้องธิดารัตน์แก้วกมลน้องมุกค่ะ คนที่สองน้องพิมสุดานะคะ ICT ด้านหลังนะคะน้องสมปองตะลุวัน และน้องวิภาโอ้จำไม่ได้เลย น้องวิภาศรีมากรค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะนางรำยิ้มหน่อยค่ะไม่ต้องกลัวจำท่าลืมท่าไม่ได้ค่ะ ยิ้มไม่ได้เดี๋ยวจำท่าไม่ได้
คำเอ๋ยคงนาคำน้องก็ได้แบ่งได้ โอ้โนสวนมาแย่แค่ขานั้นยามได้นอแม่งแดงได้ไปบ่ละมานั่งน้อง
อาจารย์จินตนาให้กำลังใจค่ะ ข้างหลังลอกข้างหน้าได้นะคะ สามารถลอกกันได้ค่ะ
ไปเอ้ยเอาน้องมาคราวนี้ เวลาไปเอ้ยตั้งไว้คำน้องก็ลาก่อนได้ โอ้น้องขอตะกอนน้องเห็นราคา อีลาอีนั้นแม่สู่คนใด อีหลายคนงามเอ้ยเวลาลมแรง
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ที่ไม่ยิ้มเพราะว่า
And now, last but not least, comes the Thai dance by the teachers from Science Department.
กลัวลืมท่าค่ะ
การแสดงจากประเทศไทย โดยคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์
โอ้วิทยากรพิเศษจากม.ราชภัฏอุบลนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ คุณครูทองพูนค่ะ มุทรัตน์ค่ะ รำกองยาวนะคะ จำไม่ได้เลยน้องเอ้ย งานนี้คุณครูสอบตกแน่นอนเอ่ยชื่อไม่ได้เลย ไม่หมดเลยค่ะถอดด้ามเลยนี่ ต่อยเป็นใครต่อย
ประกอบไปด้วยคุณครูสวรักษ์นะคะ แล้วก็น้องพนัสย้ายมาใหม่ค่ะ น้องวีรนุชนะคะ แล้วก็คุณครูวาสนา คุณครูบุญเกิดค่ะ สมาชิกใหม่ของกลุ่มสารวิทย์ค่ะ
คุณครูบุญเกิดโสดนะคะ อาจารย์สามหมาดหมาดว่างั้นเลย เอาเลย เอ้า ชักเอา เอายกผิดยกถูกยกไปเลย เอา ไทยแลนด์ สวยมากไทยแลนด์เนี่ย
ในปีพุทธศักราช 2558 ประเทศไทยจะก้าวสู่ความเป็นหนึ่งเดียวของไทย ทั้งเศรษฐกิจ เพื่อสร้างความ ร่วมมือทางการศึกษา ทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสันติภาพที่ยั่งยืนสืบไป
อาเซียนร่วมใจค่ะ
รอบบ้านเราอยู่ที่กันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนเดือดแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเราก็ช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ หากว่าอาหารต้องน้ำเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราวิ่งไม่ปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรวมเราลงเศรษฐกิจนั้นไม่พักแรงรวยจะแรงจะแรงมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากค่ะ โอ้ สุดยอดขอเสียงปรบมือนะคะ
การแสดงสายรักผูกพันวันเกษียณซึ่งเป็นการแสดงมุทิตาจิตคารวะให้กับคุณครูที่เกษียณอายุราชการทุกท่าน ขอขอบคุณ นายวิโรจน์ดวงมาลาผู้อำนวยการโรงเรียนนารีนุกูลและรองผู้อำนวยการทุกกลุ่ม ครูผู้ฝึกซ้อมคุณครูจินตนาทองแจ่มคุณครูนิตยาสาระและขอขอบคุณคุณครูผู้แสดงทุกท่านมาณโอกาสนี้
ค่ะผอ.คงจะเมื่อยนะคะนั่งอย่างนี้เมื่อยไหมคะ ถ้าเปิดไฟจะดีนะคะจะได้ภาพได้สวยนะคะขอแสงไฟด้วย